สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆคนเลยนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมบอยอีกครั้งนะครับผมที่ช่องมือสองคัดเกตบายบอยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็มีรถนะครับผมใช้งานในเมืองคล่องตัวคันหนึ่งนะครับผมที่ประหยัดน้ำมัน มารีวิวให้ดูกันนะครับผม เป็นรถคันนี้เลยนะครับเป็น Honda City นะครับผมรุ่น 1.5 SV คันนี้ปี 2014 นะครับผม ราคา 419,000 บาทนะครับ สำหรับคันนี้นะครับผมไมล์วิ่งไปได้ 10,000 ขอเป็น 120,000 โลนะครับผมเป็นสีบรอนซ์เงิน สวยๆแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปดูกันนะครับผมว่าคันนี้นะครับมีอะไรกันมาบ้างนะครับผม เดี๋ยวเริ่มดูกันที่ ด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างกันก่อนเลยนะครับ สังเกตได้นะครับเหลี่ยมสันต่างๆนะครับผม ยังอยู่สวยๆคมๆแบบนี้นะครับผม นะเหลี่ยมสันต่างๆ ผิวพรรณตรงกระโปรงรถนะครับผมผิวพรรณเดิมนะครับ สีเดิมโรงงานนะครับผม คันนี้ก็มาพร้อมกับตัวไฟหน้านะครับ เป็น Multi Reflector นะครับ พร้อมตัวโคมนะครับผม ไฟตัดหมอกนะครับผมมาให้ครบคันแบบนี้เลยนะครับ นะกระจังหน้าจะได้เป็นสีดำนะครับ ตัดด้วยโลโก้สัญลักษณ์ Honda นะครับผมสีแดงนะครับตรงกลางนะครับ ในส่วนของด้านข้างนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับผม เจ้าของเดิมนะครับ เปลี่ยนเป็นแม็กนะครับผมเปลี่ยนล้อแม็กมาให้นะครับ นะเป็นแม็ก นะครับ เดี๋ยวดูให้นะครับผมตัวนี้เป็นแม็กนะครับขนาด 15 นะครับผมรัดด้วยยางนะครับผม รหัสยางเป็น 195 55R15 นะครับผม ยางเป็นปี 2019 นะครับผม นะเป็นยางปี 2019 ยางแบรนด์โยโกฮาม่านะครับผม สภาพดอกยางก็ถือว่ายังโอเคใช้ได้นะครับผม ผิวพรรณต่างๆด้านข้างนะครับผมเหลี่ยมสันต่างๆนะครับ บอกเลยสวยเดิมโรงงานนะครับ เหลี่ยมสันต่างๆอยู่ครบๆแบบนี้นะครับผม กระจกมองข้างนะครับผมเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ มีไฟเลี้ยวนะครับผม ติดมาให้นะครับผม มือจับก็จะเป็นงานโครเมียมนะครับผม นะบอกเลยว่าสวยงามมากๆนะครับผม คันนี้ก็ได้เป็นเสาอากาศแบบครีบฉลามมาให้นะครับผม มาดูในส่วนของด้านท้ายกันบ้างนะครับผม เดี๋ยวให้ดูตัวในส่วนของไฟเบรกนะครับผมไฟเดิมแท้โรงงานนะครับ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ก็ มีกล้องนะครับ ผมมองด้านหลังให้ด้วยนะครับผม เวลาเข้าจอดนะครับ หรือว่าถอยหลังนะครับ สะดวกสบายนะครับ ช่วยในการเข้าจอดได้เยอะเลยนะครับผม กระจกท้ายก็มีมาพร้อมตัวไล่ฝ้าให้นะครับผมนะ มาดูช่องเก็บสัมภาระกันบ้างนะครับผม คันนี้ก็ถือว่าช่องเก็บสัมภาระก็กว้างขวางใช้ได้เลยนะครับผม กระเป๋าเดินทาง2ใบนะครับ ใส่ได้สบายๆเลยนะครับผม เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ต่างๆนะครับผม คันนี้นะครับยางอะไหล่นะครับผม จะไม่มีมานะครับแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้า ยังไงถ้าสนใจนะครับเดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวติดยางอะไหล่ไปให้ครับเดี๋ยวจัดให้นะครับ นะรอยมาร์กรอยซิลิโคนต่างๆนะครับผมยังอยู่นะครับผมนะ รอยมาร์กแห้งๆอย่างนี้นะครับผม คันนี้ไม่มีน้ำท่วมหรือว่าชนหนักมาแน่นอนนะครับผม ตัวน็อตนะครับของฝาท้ายนะครับก็เกลี้ยงเกลาแบบนี้นะครับผม ไม่มีรอยงัดรอยแงะนะครับผมรอยขันนะครับผมจากประแจต่างๆนะครับ นะคันนี้ก็ รับประกันได้ไม่มีชนหนักมาไม่มีการจิ้มตูดด้านท้ายมากหนักๆแน่นอนนะครับผม เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของภายในนะครับผม สำหรับคันนี้ก็จะได้กุญแจนะครับเป็นกุญแจ Immobilizer นะครับผมนะสามารถกดปลดล็อกรถตรงนี้ได้เลยนะครับผมเมื่อมีกุญแจอยู่ ที่ตัวนะครับผม นี่นะครับผมเดี๋ยวผมเปิดให้ดู สักครู่นะครับผม กุญแจอยู่นี่นะครับผม นะครับสามารถ ปลดล็อกตรงนี้ได้เลยนะครับผม มาเข้ามาดูกันเลยนะครับว่าภายในนะครับผม นะภายในก็จะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะครับผมเดินด้ายตะเข็บสีแดงนะครับเดี๋ยวให้ดู ก่อนนะครับผมตัวเบาะต่างๆนะครับผมเป็นงานเดิม ไม่มีรอยนะครับแตกร้าวนะครับผมของตัวเบาะนะครับสภาพเดิมๆสวยๆนะครับ พวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับผมปรับเครื่องเสียงหมดเครื่องเสียงต่างๆแล้วก็ มีปุ่ม cruise control มาให้นะครับผม สำหรับคันนี้ก็สามารถพับกระจกไฟฟ้าได้นะครับผมมีตัวปุ่ม Econ นะครับช่วยเป็นโหมดประหยัดให้นะครับผม คันนี้ก็มาพร้อมกับจอทัชสกรีนนะครับผมนี่ครับสวยงามแบบนี้นะครับมีปุ่ม push start ตรงนี้มาให้นะครับผม นะ คันนี้มาออปชั่นเต็มๆมากๆนะครับมี Paddle Shift มาให้ด้วยนะครับผม นะมี Paddle Shift มาให้นะครับ เกียร์ก็ตัวนี้ก็เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับผมแบบ CVT นะครับ ที่วางแก้วอยู่ด้านหน้านะครับผม มี power outlet นะครับ USB นะครับนะ ต่างๆให้แล้วก็ HDMI นะครับผม ครบครันมากๆนะครับสำหรับคันนี้นะ บอกได้เลยว่าครบครันมากๆนะครับผม เอกสารต่างๆตัวรถยังอยู่ครบนะครับผม เอกสารต่างๆอยู่ครบนะครับภายในก็กว้างขวางนะครับผมนะ ภายในพร้อมใช้งานเลยนะครับผม เจ้าของเดิมก็มีการนะ ปูพรมนะครับกันรอยนะครับแบบนี้มาให้เลยนะครับผม มาดูในส่วนของตะเข็บด้านข้างนะครับผมน็อตต่างๆนะครับของ ตัวรถนะครับผมยังอยู่สวยๆแบบนี้นะครับผมสติกเกอร์ต่างๆนะครับผม อยู่ครบๆแบบนี้เลย ไปดูในส่วนของเบาะผู้โดยสารกันต่อบ้างนะครับผม เบาะผู้โดยสารต่างๆนะครับก็สวยๆแบบนี้นะครับผมสามารถ พับ ตรงกลางนะครับมาเป็นที่พักแขนแล้วก็ที่วางแก้วตรงนี้ได้นะครับผมนะ เก็บตรงนี้ได้นะครับ นะเบาะต่างๆพร้อมใช้งานแบบนี้เลยนะครับผมสวยๆแบบนี้นะครับ นะไม่อยากให้พลาดนะครับคันนี้สวยเดิมแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูในส่วนของ ภายในนะครับผมตัวห้องเครื่องกันต่อเลยแล้วกันนะครับ มาดูในส่วนของห้องเครื่องกันต่อนะครับผมภายในก็สะอาดสะอ้านแบบนี้นะครับผม นะแห้งๆแบบนี้เลยไม่มีรอยคราบน้ำมันต่างๆนะครับผม นะเบ้าโช้คต่างๆนะครับรอยซิลิโคนต่างๆจากโรงงานนะครับผมยังอยู่ครบๆสวยๆแบบนี้นะครับ ตัวน็อตนะครับของฝากระโปรงนะครับผมเกลี้ยงเกลาแบบนี้เลยนะครับผม นะตัวน็อตเกลี้ยงเกลานะครับฝั่งซ้ายบ้างนะครับซิลิโคนต่างๆนะครับสวยงามแบบนี้เลยนะครับ สวยเดิมโรงงานนะครับน็อตต่างๆก็เกลี้ยงเกลานะครับผม สติกเกอร์ต่างๆนะครับที่ฝากระโปรงยังอยู่ครบนะครับผม นี่นะครับผมบอกเลยว่าคันนี้ไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับผม นะสวยเดิมโรงงานเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับผม นะผมใครที่นะครับผมกำลังมองหานะครับรถยนต์นะครับผมไว้ใช้งานคล่องตัวในเมือง เดินทางใกล้ก็ดีเดินทางไกลก็ดีนะครับผมนะ Honda City คันนี้นะครับ 419,000 บาทนะครับเป็นปี 2014 ออปชั่นครบๆแบบนี้นะครับบอกเลยว่านานๆมาทีนะครับผมสนใจนะครับผมทักมาหาผมได้เลยที่เบอร์ 0831318826 นะครับผม นะของเราก็มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศเลยนะครับผม แต่ยังไงผมรบกวนนะครับผมฝากรถคันนี้ไปด้วยนะครับแล้วก็ฝากพี่ๆนะครับช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปต่อไปนะครับผม แต่ไงวันนี้ผมก็ขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ